มีพรรคเพื่อไทยเนี่ย กลุ่มเสียงข้างมากอยู่ในรัฐสภาและก็มีนักโทษชายหนีคดีเป็นหัวโจกเนี่ย มันแหลมคมมากอาจารย์
ครับ
มันก้าวมาถึงจุดที่ว่า ภาคประชาชนที่ตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมือง ผ่านตั้งแต่ปี 48 49 มานะฮะตั้งแต่สมัย พันธมิตรเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ผมคิดว่าภูมิรู้และรวมทั้งนักวิชาการหรือภาคประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็เข้าใจ และก็มองกันว่าไอ้เวทีรัฐสภาหรือเผด็จการรัฐสภาเนี่ยมันหลังชนกำแพงแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะเป็นอย่างนั้นพับเนี่ยก็ผมมองว่าเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้นะฮะที่ กระบวนการภาคประชาชนนะพี่น้องประชาชนเริ่มเคลื่อนไหวเนี่ยอันที่จริงก็ต้องให้เครดิตกับกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติช่อง 13 สยามไทยที่เริ่ม ชุมนุมเรื่องอธิปไตยตั้งแต่เมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะครับเริ่มจากบุรีรัมย์มาแล้วก็
ครับ
เริ่มจากศรีสะเกษแล้วก็มานางรองมาลำตะคองจนกระทั่งมาสนามหลวง
เดินทางไกลเดินทางไกล ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นพลวัตที่ต่อเนื่องนะครับที่สื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้เข้าใจปัญหาความเลวร้ายของระบบอำนาจรัฐและก็เผด็จการรัฐสภาที่ดำรงอยู่
ในนัยยะเดียวกันก็เป็นการตอบกับประชาชนว่า
เจน ครับ
ในสภาไม่สามารถทำอะไรเพื่อจะรักษา
ครับ
ได้แล้วเพราะเป็นเผด็จการรัฐสภาไปแล้ว
ครับ ครับครับทีนี้ว่าคำว่าเผด็จการรัฐสภาเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมองนัยยะมัน ให้ทะลุให้สำคัญเพราะว่าสภาเนี่ยสสหรือนักการเมืองที่เข้าไปเป็นสสเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็เคยใช้คำว่ามันจะต้องเป็นสัตบุรุษ เป็นผู้ที่รักชาติเป็นผู้ที่มีความดีงามเป็นผู้ที่มีศีลธรรมแล้วที่สำคัญเนี่ยในรัฐสภาเนี่ย มันจะต้องเป็นเวทีที่มีเสรีภาพของปราชญ์
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสสฝ่ายพรรค รัฐบาลก็ดีหรือสสพรรคฝ่ายค้านก็ดี คุณจะต้องยึดถือเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก
ครับ
อย่างนี้ถึงเป็นสภาของประเทศประชาธิปไตยที่แท้จริงแต่นี้เรามาดูรัฐสภาไทยตอนนี้ผมเองเนี่ยผมก็ แลกเปลี่ยนกับมิตรสหายหลายคนว่าเราเคยยกตัวอย่าง รัฐสภาของไต้หวันของเกาหลีของยูเครนก็ดี มีการทะเลาะมีการชกต่อย <laughs> มีการอะไรกันแต่ผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยเรายังไม่เรียกว่าเผด็จการรัฐสภาเพราะอะไรเพราะว่านั่นเป็นปัญหาคุณธรรมศีลธรรมของส่วนบุคคล
พื้นฐาน
พื้นฐานบางคนต้องการที่จะต่อสู้ตามแนวทางทางการเมืองของตัวเองอาจจะรุนแรงไปหน่อยอะไรไปหน่อยแต่ว่า
ส่วนบุคคล
เวทีรัฐสภาเขาก็เป็นเวทีของเขา โทษนะครับแต่มาดูบ้านเรา เริ่มตั้งแต่ วันที่7เนี่ยที่คุณ เสนอกฎหมายพรบนิรโทษกรรมเนี่ยนะฮะซึ่งสังคมไทยก็รับรู้และก็เท่าทันอะว่าหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องเป้าหมายหลักก็คือคุณต้องการนิรโทษกรรมให้กับหัวโจก
ครับ
เพราะว่าปี 2553 เนี่ย คดีก่อการร้ายกบฏเนี่ย
52 53เลย
5253เนี่ยคดีก่อการร้ายและกบฏเนี่ยมีนักโทษชายหนีคดีเป็นจำเลยที่หนึ่ง
อืม
และก็พันธนาการอยู่ในศาลนะฮะ
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีหัวหมูทะลวงฟันของระบอบเนี่ยนะฮะผมเคยพูดที่เวทีแห่งนี้ว่าไอ้ทางเศรษฐกิจนี่มันก็อิ่มหมีพีมันกันไปแล้วแต่ว่ามันพันธนาการอยู่ได้ข้อหากบฏเพราะฉะนั้น
อืม
คุณนำเสนอกฎหมายนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ
ครับ
แล้วถ้าคุณผ่านไปได้เนี่ยมันก็คือเป็นเผด็จการรัฐสภาเต็มรูปแบบ
ครับ
ก็คือว่าหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เวทีของสัตบุรุษอันที่สองเนี่ยความเป็นอิสระความถูกต้องชอบธรรมกระแสของพี่น้องประชาชนที่พุ่งเป้าไปในประเด็นเหล่านั้นเนี่ยโดยทั่วไปว่ามันควรจะเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นกอเป็นขอไม่สนใจ
ครับ
ฉันจะเอาอย่างนี้เพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มทุนเพื่อผลประโยชน์ของหัวโจกของเขาเอง อันนี้มันเป็นเผด็จการรัฐสภาเต็มรูปแบบแล้วทีนี้อาจารย์จะเห็นได้ว่า มีอย่างที่ไหน ประชุมเพื่อพิจารณาพรบนิรโทษกรรม แต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ประกาศพรบความมั่นคง มันไม่สมเหตุสมผลเลยหนึ่งแล้วก็เอากำลังตำรวจ 3-4 หมื่นคนไปล้อมทำเนียบไปล้อม รัฐสภาแล้วก็มีข่าวว่ามี กำลังที่ไม่ใช่ตำรวจอีกตำรวจปลอมอีกทั้งตำรวจปลอมที่เป็นไทยตำรวจปลอมที่ไม่เป็นไทยอีกเป็นหมื่น นี่มันเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบเลย
คือถ้ามองจากภาพแล้วไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ย รัฐประหารชัดๆมีกองกำลังไปอยู่ตามหน่วยราชการไปอยู่ตามหน่วยต่างๆ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับคือ ฉันใช้กำลังใช้ระบบอำนาจรัฐเนี่ย ของฝ่ายบริหารก็คือตำรวจหรืออะไรก็ดีเนี่ย
ครับ
ไปคุกคามระบบอำนาจรัฐนิติบัญญัติ เพื่อ ให้สิ่งกฎหมายที่คุณนำเสนอเนี่ยมันผ่านและมันเคลื่อนตัวไปได้
ครับ
เพราะว่าคุณ
คือบีบบังคับขู่ข่มขู่คุกคามแสดงอำนาจครับ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยเสียงในสภาคุณชนะอยู่แล้ว
ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่า ความชอบธรรมเนี่ยของกฎหมายที่คุณนำเสนอนี่สังคมเขารับรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเสียงของฝ่ายค้านได้พูดได้อภิปราย มันก็เหมือนไปซ้ำเติมความรับรู้ของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่เขาประกาศพรบความมั่นคงเนี่ยเสียงในสภานี่เสียงฝ่ายค้านเขาไม่กลัวอยู่แล้วพรรคฝ่ายค้านก็พูด
ครับ ครับ
ว่าผมยกสองมือสองเท้าก็แพ้
ครับ
แต่เขากลัวพลังอำนาจของประชาชนต่างหากพอเป็นอย่างนี้เนี่ย
กลัวคนตื่นรู้อย่างนั้นเหรอ
มัน กลัวคนตื่นรู้กลัวคนตื่นรู้ก็พยายามจะปิดหูปิดปากปิดตาประชาชนนะครับ
อืม ครับ
จะเห็นได้ว่าพอ
ไประเบิดบ้าน
กฎหมายแบบ จับฉ่ายโดยทั่วไปเนี่ยของคุณก็ถ่ายทอดทาง NBT ทางอะไร
<laughs> ครับ
พอกฎหมายลักษณะนี้ตั้งแต่วันที่ 7 แล้วก็วันที่ 20 เนี่ยที่ผ่านมา
ครับ
คุณไม่ยอมให้ถ่ายทอดทางทีวีที่มันค่อนข้าง
ตัดเป็นช่วงๆช่วงๆนะ
ตัดเป็นช่วงๆแล้วก็ใช้ถ่ายในเวทีรัฐสภา
ครับ ครับ
ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่าโดยเฉพาะในวันที่ 20 เนี่ยนะฮะ แล้วคุณใช้องค์อำนาจรัฐของฝ่ายบริหารคือตำรวจเนี่ย เข้าไปคุกคามสสเนี่ยนะฮะที่ทำหน้าที่อยู่ในรัฐสภา
ครับ
ซึ่งพูดอย่างนี้ ไม่ได้เชียร์พรรคไหนนะครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
อำนาจบริหารเนี่ยมันเข้าไปคุกคามข่มขู่อำนาจนิติบัญญัติที่ทำหน้าที่อยู่
ครับ
อาจารย์เห็นได้ไหมฮะในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาให้สิทธิ์นะฮะสสเนี่ยไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่พรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้านไอ้สิทธิ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยผมไม่พูดถึงแหละ
ครับ
นะฮะเงินเดือนแพงเครื่องบินฟรีเดินทางฟรีนี่แต่ว่าสิทธิ์ทางกฎหมายทางการเมืองเนี่ยในช่วงที่เปิดสมัยประชุมสภาเนี่ย
ครับ
แม้แต่สสบางคนนี่ทำผิดจริงเนี่ยก็ยังจับกุมไม่ได้